สวัสดีครับวันนี้มีเกมซูโม่นะฮะซูโม่แบบเมาๆเฮ้ย ด่า เยเบสเฮ้ย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอ้า แหลกก็แหลกแหลกอะไร ลองเป็นด่านนะ ไม่จุใจเลยอะไม่มาเลยอะเอ้ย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  แรกเลยฮะ เอ็กซ์ ลุกก็ อ๋อ อย่าดิอย่า เฮ้ย ส่งตัวลุก เอ้าเออ ส่งโอ้ยเหี้ยส่งตัวได้แล้วอ่ะเอ้ย ส่งตัวได้แล้วนะ เอ้า จะไปไหนเนี่ยอยู่นี่ เดินละผมเดินอยู่อะ เอา ไม่มาของแก เอา โอ้ยตายอะ โอ้ย เอาลุกขึ้นมา โอ้ลุกขึ้นมาดิ เออ นั่นแหละ เอาอย่าล้มไป อย่าใจเย็นเพื่อ ค่อยเดินนะ เอา อย่าล้มนะ อย่า เอาตีลังกา ตีลังกาเลย มันจะเจอไหมเนี่ย อ๋อ ลุกมา ลุกมา เอา กูเอ้ย ลุกขึ้นมาดิ เออ เยเบช เยเบช โอ้ยเอ้ยเยเบช เอ้ยลุกขึ้นมาไอ้เจ้าบอจ้าไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ โอเคจะหามึงไม่เจอละอ่ะเริ่มใหม่อะไม่งาว่ะ เอ้ยอะไรเอ้ย เอาแม่งเอ้ย ล้มก่อนอะ เอ้ย อยู่นี่กูอยู่นี่ เอ้า อย่าเอ้ยให้ท่าเหรอวะให้ท่าเหรอวะ กูไม่มีไอ้กูเมาแล้วเว้ย เอ้า ไอ้เหี้ย เอา ลุกขึ้นมา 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 ลุกดิลุกดิ เออลุกดิ ลุกดิเออ เออเอา นั่งเอาใหม่เรา โอ้ยไม่ไหวอะ เดี๋ยวด่านะ ไอ้ห่าว่ะ โอ้ยเหี้ย มา อีเบส มึงเอาอะไรกูมึงจะเอาอะไรกูมึงจะเอาอะไรกู โอ้พังเลยอีห่า อะไรแล้วมึงอะไรแล้วลุกดิลุกดิเออ เอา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  ลุกดิ ไอ้ลุกดิ เออ เอ้ย โอ้โอ้ เดินได้อยู่กูเดินได้อยู่เดินได้อยู่เดินได้อยู่ เดินได้อยู่เดินได้อยู่เดินได้อยู่ หัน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  หันอะไรอะไรดี เอ้ยเอ้ย เฮ้ยใจเย็นพวก โอ้โอ้ โอ้ย ล้มอย่ากูล้มกูล้ม กูล้ม เอา มึงไม่ได้ไปไหนละวันเนี้ย โอ้ เอาลุกดิ ลุกดิ เอาลุกลุกดิเออ โอ้ย เอา อะไรล่ะ อะไรเอา ลุกดิเอา เออเออ อะไรล่ะ อะไรอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ เอาอะไรจะเอาอะไรกูเอาไง เอาอะไรกูเอาอะไรกูเอาอะไร เอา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  โอ้ยเออเอาไงอะ เลิกด่าเนอะ อ้าวขนาดนี้ ต้องมีใครลงไปอะแต่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูมึงอะลงมึงอะลง เอาเอา เยเบส เออยืนได้ละยืนได้ละ เยเบสเอ้ย ลุกดิเออ เอาเอาเอ้ยอย่าตกอย่าตกเอา ต้องตามต้องไปเคลียร์ต้องเคลียร์ อย่างนี้ต้องเคลียร์ อย่างนี้ต้องเคลียร์เลยเอา เอ้ยเอ้ยเอาเอา เอา เอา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  เอ้ยเอา โอ้ย holy shit ลุกขึ้นเนี่ย เออ เอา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 เอ้ย อย่านะอย่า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 เลยอย่า เออเอา โอเคนะฮะ ก็เป็นเอาเอา <laughs> เอ้ย โอเคนะฮะแล้วก็เปลี่ยนด่านนะฮะโอ้ ต้องเล่นอะไรนะฮะ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน ด่านอะไรเนี่ย เออเฮ้ย เยเยเบช เอาติดโต๊ะ <laughs> ติดโต๊ะ เอ้ยเออเอ้า ลุกดิลุกดิ ลุกดิเออ เอ้าเฮ้ย โอ้ลีเชียด มึงจะไปไหนอ่ะมึงจะไปไหนมึงเนี่ย มึงจะไปไหนอ่ะเอ้า โอ้ยตายอ่ะ ก็เกมนี้ก็น่าจะความให้สนุกเพลิดเพลินนะฮะก็เล่นกันได้นะฮะหาโหลดกันได้นะครับนี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ